ขอต้อนรับผู้ชมกลับเข้าสู่รายการ Live News Live Siamdara ค่ะ ในช่วงนี้ค่ะจะพาคุณผู้ชมมาเริ่มต้นกันที่ข่าวของสาวเซ็กซี่
อืม
ที่ต้องเรียกได้ว่าก็หายหน้าหายตาไปเลยนะ
อะฮะ
ไม่ค่อยได้โชว์ความเซ็กซี่สะบึมสักเท่าไหร่
จะกลับมาหรือยังอะ
อ่านั่นก็คือข่าวคราวของสาวเอมมี่อมรวรรณ
<chuckles> ครับผม
ค่ะที่ล่าสุดก็มาเป็นนางเอก <laughs> ให้กับละครเรื่องอุทัยเทวีคุณ
อืม
ที่นำกลับมารีเมคใหม่อีกครั้งหนึ่ง
อะฮะ ครับ
ก็ต้องมาตอบคำถามหลายคำถามเลยค่ะ มาเริ่มต้นกันที่คำถามแรก
อือฮึ
กับงานสยามดาราสตาร์อวอร์ด สองพันสิบหก ต้องเรียกได้ว่าสาวเอมมี่นะไม่เคยพลาดมาสร้างสีสันภายในงานเลย
มาโชว์ความเซกซีกันทุกปี
แบบเซ็กซี่มากด้วยนะ
ปีนี้ใช่ไหม?
กันทุกปีแต่ปีนี้ไม่มา
อะฮะ
มันเกิดอะไรขึ้น
อืม
ค่ะ ซึ่งเรื่องนี้ค่ะสาวเอมมี่ก็บอกว่าสาเหตุที่ได้ไม่ได้มาร่วมเดินพรมแดงกับงานสยามดาราสตาร์อวอร์ด สองพันสิบหก เป็นเพราะว่าตนเองนั้นติดงานถ่ายทำภาพยนตร์อยู่ที่ประเทศอินเดียค่ะ เลยทำให้ไม่สามารถมาร่วมในงานนี้ได้ พร้อมกันนี้ค่ะ สาวเอมมี่ก็ขอปฏิเสธว่าไม่ได้กำลังตัดสินใจที่จะแขวนเตา แถมยังบอกค่ะว่าอนาคตนั้นจะต้องเซ็กซี่มากกว่าเดิมอย่างแน่นอน โดยสาวเอมมี่ก็ยังบอกด้วยค่ะว่าในตอนนี้ยอมรับว่าทะเลาะอยู่กับหนุ่มฮาวเวิร์ดจริง แต่ก็ไม่ได้รุนแรงถึงขั้นที่จะเลิกลากันค่ะ
จริงๆมีนะ ตัวเอมมี่เองก็ยังคงความเป็นเอมมี่ เอมมี่แม็กซิมยังไงก็ก็ยังเป็นเอมมี่แม็กซิมเหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าแค่เราโตขึ้นคำว่ากาลเทศะมันมันมันก็ต้องต้องมีกับเรามากขึ้น อีกอย่างหนึ่งพักหลังๆเรื่องลูกจะจะเหมือนกับเรื่องลูกจะมาอันดับหนึ่งเราก็เลยมองว่าเซ็กซี่ได้แต่แต่แต่เซ็กซี่ด้วยคำว่ากาลเทศะค่ะอยากไปมากพี่รู้ไหมว่าทุกๆพรมแดงเอมมี่รู้สึกว่าเอมมี่เป็นคนโชคดีคนหนึ่งที่จริงๆแล้วพรมแดงมันไม่ได้ใครก็ไปเดินได้นะ
อย่างเงี้ยหลายคนว่าเลิกแล้ว
จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าถ้าเราไม่ไม่ไม่มีศักยภาพพอหรือผู้ใหญ่ไม่ได้เมตตาหรือเอ็นดูเราเราก็ไม่มีสิทธิ์ไปเดินอยู่แล้วเอมมี่ไปให้ทุกพรมแดงอยู่แล้วค่ะแต่บังเอิญสยามดาราที่ไม่ได้ไปเพราะว่าเอมมี่ไปถ่ายหนังที่ประเทศอินเดียแล้วก็แต่ก็ได้มีการโพสต์ถึงสยามดาราค่ะว่ากราบขอโทษด้วยที่ที่เอมมี่ไม่ได้ไปร่วมงาน
เข้าวัด
ไม่ค่ะยังไม่แขวนเต้าเพราะว่าเอมมี่ยังต้องเลี้ยงลูกด้วยเงินนะเพราะว่ายังเลี้ยงครอบครัวอยู่เลยก็ยังเหมือนเดิมค่ะยังเซ็กซี่ใครจ้างเอมมี่ก็ทำแค่นั้นเองค่ะคือจริงๆแล้วเอมมี่ทำมาตั้งนานแล้วแต่พอทำไปมากๆคนก็ชอบบอกว่าเราสร้างภาพพอเราพอเราโดนแบบนี้มากๆเราก็รู้สึกว่าถ้าที่ไหนที่เราไปก็จริงๆก็ไม่จำเป็นต้องโพสทุกที่ก็ได้แต่จริงๆจะบอกว่าเราทำมากกว่าที่เราโพสต์ด้วยซ้ำความรักไม่พูดได้ไหมไม่พูด
ทำไมอ่ะเธอ
ขอไม่พูดเรื่องความรักค่ะ
แอมมี่
ไม่ไม่มีค่ะแต่ว่าไม่ไม่อยากพูดถึงเขาดีกว่าช่วงนี้อยากทำงานเยอะๆมากกว่าใช่ค่ะคือหลายๆคนคิดว่าถ้าไม่มีฮาวเวิร์ดเอมมี่คงไม่ดังก็ก็ไม่อยากพูดถึงเขาแล้วพอแล้วดีกว่าก็ เขาอยากทำอะไรก็เรื่องของเขาปล่อยเขา
แต่ยังคุยกันอยู่ทุกวันไหมคะ
ก็ยังมีคุยกันค่ะก็ช่วงช่วงหลังๆทะเลาะทะเลาะกันบ่อยแค่นั้นเอง คือถ้าห่างกันแล้วจะเป็นแบบนี้ห่างกันแล้วทะเลาะกันบ่อยๆก็เลยคิดว่ามันมันคงไปด้วยกันไม่ได้ก็ปล่อยให้เวลาถ้าเกิดว่าเราต้องห่างกันหรือเลิกกันจริงๆก็ต้องยอมรับในจุดนั้นสำหรับตัวเอมมี่เองเราก็ยังเป็นแฟนแหละเขาก็ยังเป็นแฟนก่อนหน้านี้เรามีเลิกเลิกเลิกกันไปบ้างแล้วแต่ว่าเขา มันพอได้คุยกันเราก็ใจอ่อนแต่ว่าตอนนี้ไม่อยากไม่อยากพูดถึงเรื่องความรักมากแล้ว